Hold up.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลงนะครับเป็นเวฟนะครับ3คันครับ โอเคขั้นแรกให้คุณเข้าไปที่ ES File นะครับ หรือจะใช้แอปผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปก็ได้นะครับ ตามสบายครับแล้วแต่คุณ ออกเข้ามานะครับ ก็รอสักครู่นะฮะ มันข้าง แล้วคุณเข้าไปที่ ไอตัวเจ้าเมกานะครับ เมกาดาวน์โหลดครับ คุณจะได้ตัวนี้มานะครับ เวฟรวมโดยพี่ขับนะครับ ให้คุณทำการแตกไฟล์ครับ คุณจะได้ตัวนี้มานะฮะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี้นะครับ แล้วคุณทำการกด TXD ครับ กดตัดไปหรือคัดลอกตามสบายครับ แล้วคุณเข้าไปที่ Android ครับ Data ครับ เลื่อนลงมาครับ Com Rockstar ครับ ไฟล์ครับ ไฟล์ แล้วก็ TEXDB ครับ TXD ตัวเดิมนะครับ ผมขอลบออกก่อน ลบออกไป แล้วคุณทำการกดวางนะครับ วางครับ โอเคเรียบร้อย แล้วมันจะมีชื่อใช่ไหมครับ ก็ให้คุณจำครับ BF 400 N N PCR 900 อะไรวะ ผมขอเปลี่ยนเป็น NRG 500 แล้วกัน มันนะครับ เอ้ย อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงครับ เปลี่ยนเป็น NRG 500 นะครับ กดตกลงไป คุณจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับ ก็เรื่องของคุณ ปึ๊บ กดออกมาครับ ให้คุณเข้าไปที่ GTA 2 ครับ GTA IMG 2 นะครับ กด Open IMG ครับ แล้วเข้าไปที่ เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา Android ครับ Data Com Rockstar ไฟล์ แล้วก็ TEXDB ครับ แล้วก็ GTA 3.img ครับ กดตรงตอนที่มันเป็นสีส้มตอนนี้ครับ รอสักครู่ครับ นะคุณทำการ พิมพ์นะครับ ชื่อตัวที่เราจำมาเมื่อกี้ F B F 400 กดแช่ไว้ครับ จะขึ้นมาแบบนี้กดอันที่2ครับ แล้วก็ไปที่คุณเก็บมอดไว้ครับ ก็คือ เมกาของเรานั่นเอง เมกาดาวน์โหลด นี่แหละ แล้วก็BF 400 กดตรงที่มันเป็นสีส้มตอนนี้ครับ แล้วกูก็ให้คุณลงชื่อที่เหลือแบบนี้นะครับ โอเคครับผมจะ โอเคครับเราไปดูในเกมกัน ก็รอให้มันมาครับ โอเคแบบนี้ได้นะครับโอเคครับลงที่เหลือแบบนี้นะแล้วก็ไปดูในเกมกันตามชื่อนะครับลงตามชื่อไปดูในเกมไป
Summer.